กำลังใจเพื่อการดำเนินชีวิต episode ที่ 6 คนเรามักขาดพลังแห่งความตั้งใจ การเลือกเส้นทางที่มีแรงต้านทานน้อยที่สุดคือธรรมชาติมนุษย์ บุคคลที่โดดเด่นไม่ได้ยิ่งใหญ่ในชั่วข้ามคืน พวกเขามีวินัยต่อตนเองเพื่อเอาชนะความอ่อนแอ ความเกียจคร้าน และความเฉื่อยชาของตน เพื่อกลายเป็นผู้ชนะในชีวิตที่แท้จริง ชีวิตคือการต่อสู้กับตัวเอง เป็นการชักเย่อกันระหว่างการก้าวไปข้างหน้ากับการถอยหลัง ระหว่างความสุขกับความทุกข์ บุคคลที่ขาดพลังแห่งความตั้งใจและแรงจูงใจในตัวเอง ควรสวดนัมเมียวโฮเรงเงเคียวด้วยความเชื่อมั่น เพื่อเป็นคนที่มีความตั้งใจอันเข้มแข็ง เป็นผู้สามารถต่อสู้กับปัญหาด้วยความจริงจังและมุ่งมั่นอย่างแท้จริง จากหนังสือบทสนทนายุวชน สื่อออนไลน์ฝ่ายผู้ใหญ่ชาย สมาคมสร้างคุณค่าในประเทศไทย